เสือปูตินเที่ยวจีน หลังประธานาธิบดีรัสเซียปล่อยกลับป่า ในประเทศอเมริกา ประธานาธิบดีอเมริกาได้ประกาศอภัยโทษให้กับเจ้าไก่งวง ส่วนในรัสเซียน่ะเหรอ ทุกอย่างก็จะต้องดีกว่าอเมริกาอยู่แล้ว ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินก็เลยประกาศปล่อย เสือ ในปี 2011 ประธานาธิบดีปูตินได้ปล่อยเสือ 3 ตัวกลับสู่ป่าไซบีเรีย แต่ดูเหมือนว่าเจ้าเสือ 3 ตัวนี้จะแวะไปเที่ยวเมืองจีนซะก่อน เพราะว่าอยากรับประทานอาหารว่างเป็นแพะกรุบกรุบหนังสือพิมพ์จีนแถลงว่าแพะอย่างน้อย 15 ตัวถูกฆ่า พร้อมกับการปรากฏตัวลึกลับของรอยเท้าเสือและรอยฟันบนกะโหลกแพะที่หลงเหลือไว้ เพื่อเป็นลายเซ็นยืนยันจากเจ้าเสือว่าได้แวะมาเที่ยวจีนจริงๆ รัสเซียแถลงว่าเป็นห่วงความปลอดภัยของเจ้าเสือ เพราะว่าคนจีนชอบจับเสือไปตัดจุดจุดจุดขาย สุดท้ายทางทีมงานมีภาพของจริง 100% ของปูตินขี่สัตว์นานาชนิดมาฝาก หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ